ก็ถ้าใครจับตาดูสถานการณ์บ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงนี้ก็จะรู้เลยว่าหนังของเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั้นเพิ่งเปิดตัวที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปไปอย่างเป็นทางการก็ทีนี้ก็เรียกได้ว่าดาบพิฆาตอสูรนั้นเปิดตัวได้ครบของทั่วโลกสักทีซึ่งบอกเลยว่าการที่เปิดตัวในอเมริกานั้นเป็นไปได้สวยมากเพราะมันสามารถเปิดตัวได้สูงถึงเจ็ดสิบล้านดอลลาร์ล้านเหรียญซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับอเมริกันและอยากฟังสิ่งที่มันน่าพิเศษไหมก็คือตัวเลขเนี่ยมันเปิดตัวได้สูงกว่าภาคแล้วอีก
Oh my God!
ขนาดภาคแล้วยังเปิดตัวได้ห้าสิบล้านเหรียญซึ่งมากแล้วนะแต่ภาคนี้ก็เปิดไปได้ถึงเจ็ดสิบล้านเหรียญซึ่งบอกเลยนี่เป็นตัวเลขที่สูงมากอีกและผมว่าการเปิดตัวได้สูงขนาดนี้มันก็อาจจะทำให้หลายคนเริ่มที่จะตั้งคำถามว่าอนิเมะญี่ปุ่นหรือแอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นมันเริ่มจะมาแทนที่ตลาดบ็อกซ์ออฟฟิศของทั่วโลกแล้วหรือเปล่าหรือแอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นมันจะเป็นอนาคตของแอนิเมชันและมันจะสามารถมาแทนที่แอนิเมชันของอเมริกาได้ถ้าผมบอกว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้คุณก็ไม่ได้คิดผิดไปเลยทีเดียวเพราะว่าในคลิปนี้ผมได้ลองไปสำรวจถึงตัวเลขแล้วก็ได้ไปนั่งดูตีความของตัวเลขว่า มันมีโอกาสไหมที่ในอนาคตที่แอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นจะก้าวขึ้นมาในแทนของแอนิเมชันของอเมริกาและอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้แอนิเมชันของญี่ปุ่นมันสามารถดังในอเมริกาได้ในอนาคต ก็คลิปนี้มีคำตอบก็มาเริ่มกันเลยโอเคก็เกิดก็เริ่มเกินที่ดาบพิฆาตอสูรของอเมริกาที่เพิ่งเข้าฉายไปและเปิดตัวได้สูงถึงเจ็ดสิบล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐก็เราสามารถใช้คำพูดนี้ได้ว่านี่เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และเปิดตัวที่พิเศษมากมันคือการเปิดโลกของแอนิเมชันของญี่ปุ่นที่อเมริกาเพราะว่าไม่เคยมีแอนิเมชันของต่างประเทศหรือไม่เคยมีหนังต่างประเทศที่เปิดตัวได้สูงขนาดนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่สามารถเปิดตลาดในอเมริกาได้มากถึงขนาดนี้เพราะว่าปกติแล้วของตลาดหนังของอเมริกานั้นเราต้องใช้คำพูดได้ว่าหนังต่างประเทศของอเมริกานั้นคนอเมริกันไม่ค่อยสนับสนุนมากเท่าไหร่หรือสนับสนุนน้อยมากเช่นเวลาแบบคนจะเอาหนังต่างประเทศเข้าอเมริกันนี้ก็ถูกเลยว่ามักจะถูกเรียกว่าลูกเมียน้อยเลยก็ได้เพราะว่าคนมักไม่ค่อยสนใจเพราะคนอเมริกันต้องใช้คำพูดแปลกอย่างหนึ่งคือไม่ชอบดูซับเว้ยคนอเมริกันมันชอบดูหนังที่มัน dub หรือมันที่มันพากย์ทับลงไปซึ่งนี่ก็เป็นข้อเสียของคนอเมริกันเลยแต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือในเรื่องเนี้ยมันมีทั้ง dub ทั้งซับแต่คนอเมริกันก็ยังเลือกที่จะไปดูทั้งสองซึ่งก็บอกเลยนี่เป็นการเปิดโลกของตลาดบ็อกซ์ออฟฟิศของอเมริกาซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดคาดมากเท่าไหร่แต่ว่านักวิจารณ์ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสูงถึงมากขนาดนี้แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันนักวิจารณ์มันก็ไม่ได้ไปอยู่ในตลาดเรื่องอนิเมะมากเท่าไหร่และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่โชว์ให้เห็นว่าตลาดของอนิเมะญี่ปุ่นนั้นมันเติบโตไปมากแค่ไหนแล้วในตลาดของทั่วโลกและหลายคนก็ถามผมว่าเอ้าเรื่องนี้มันเปิดตัวได้เจ็ดสิบล้านอ่ะซึ่งมันก็สูงมากแล้วก็จริงแต่ทำไมมันอาจจะมาแทนที่ของแอนิเมชันของอเมริกาล่ะมีเหตุผลอะไรพิเศษอื่นหรือเปล่าคำตอบก็คือมันก็มีเพราะว่าเปิดตัวได้ตัวเลขได้สูงถึงเจ็ดสิบล้านนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเปิดตัวสูงกว่าแอนิเมชันของอเมริกาเรื่องอื่นอีก และไม่ใช่แค่เรื่องอื่นเท่านั้น มันอาจจะเปิดแซงหน้าแอนิเมชันของอเมริกาหลายเรื่องอีกด้วยที่ใช้คำว่าหลายเรื่องเพราะว่าบางทีหนังแอนิเมชันของอเมริกามันบางเรื่องที่ลงฉายปีนี้มันก็ไม่ใช่ฟอร์มเล็กมากเท่าไหร่ เช่นเรื่องนี้คือเรื่อง The Bad Guy ภาค สอง ซึ่งตัวเลขเรื่องนี้เปิดตัวสูงกว่าเรื่องนี้อีกที่เปิดตัวได้ประมาณแค่ สามสิบ กว่าล้านดอลลาร์ ซึ่ง Bad Guy ภาค สอง ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังได้รับความนิยมอยู่ แต่ว่าการที่แอนิเมชันเรื่องนี้มันเปิดตัวได้มากกว่าขนาดนี้ก็ถือให้เห็นได้ว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นภาคต่อเหมือนกัน ก็แสดงให้เห็นว่าคนอ่ะต้องการที่จะไปดูอะไรมากกว่ากัน และนอกจากแอนิเมชันเรื่อง The Bad Guy ภาค สอง แล้ว แต่ว่าหนังเรื่องนี้ยังเปิดตัวชนะหนังดิสนีย์ซ่าที่เข้าฉายในปีนี้อย่างเรื่อง Elio มาอีกที่ Elio นั้นยกยอมรับว่านี่เป็นเจ๊งมาก เพราะว่ารายได้ของ Elio นั้นมันไม่ดีซะเลย เพราะว่าเปิดตัวได้เพียงแค่ยี่สิบกว่าล้าน สามสิบ กว่าล้านนิดๆ มันไม่ได้สูงอะไรเลยหลายคนก็พากันส่ายหน้าหนีแล้วก็ทำให้ Elio กลายเป็นหนึ่งในหนังเจ๊งที่หนักแห่งปี และหลายคนก็มีอาจจะมีคำถามอีกว่าดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต มันมีคนดูเยอะมันไม่แปลกหรอกต้องลองเอาไปเทียบกับหนังเรื่องอื่นสิได้ครับผมจะลองเอาไปเทียบกับหนังเรื่องอื่นว่าหนังเรื่องอื่นแอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นมันก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นโอเคเริ่มกันเลยก็คือเรื่องแรกที่ผมจะยกถึงก็ไม่ใช่เรื่องอื่นไหนไกลแต่ว่าเรื่องนั้นก็คือเรื่อง เจ เจ เค ภาค Zero หรือจูทัตสึไคเซ็นภาคของยูตะนั่นเองคือเรื่องนี้มันก็สามารถทำรายได้เปิดตัวได้สูงมากคือทำรายได้ได้ถึง สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์ในอเมริกาซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่สูงมากจริงๆและรวมรายได้ไปได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านทั่วโลกก็บอกว่ามันเปิดตัวได้สวยงามมากและนอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นอย่างที่เราเคยเข้าฉายในออสการ์ไปเมื่อสองกว่าปีที่แล้วก็คือเรื่อง The Boy and the Heron คือเรื่องนี้สามารถเปิดตัวในอเมริกาได้ถึง สี่สิบหก ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญในอเมริกาเป็นตัวเลขที่สูงมากเพราะว่ามีการฉายแบบจำกัดโรงซะด้วยแค่ สองร้อยเก้าสิบแปด โรงเองเพราะว่าหนังปกติมันจะฉายประมาณ สองพัน กว่าโรงขั้น สามพัน โรงได้ซ้ำแต่การที่หนังเปิดตัวน้อยขนาดนี้และทำรอบได้เยอะขนาดนี้มันแสดงให้เห็นว่าคนพร้อมใจที่จะเข้าไปดูคนมันอยากดูมันไม่ใช่แค่หนังเล็กๆนอกจากเรื่อง เจ เจ เค ก็ยังมีเรื่องของซูซูเมะที่เคยเปิดตัวไว้สามปีที่แล้วซึ่งทำรายได้ทั่วโลกไปถึงสองร้อยยี่สิบล้านดอลลาร์ล้านเหรียญซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่สูงมากเราจะเห็นได้ว่าแอนิเมชันของญี่ปุ่นเมื่อเทียบกับตัวเลขก่อนๆนั้นมันมีการเติบโตเป็นอย่างมากแต่กลับกันก็คือแอนิเมชันของอเมริกายิ่งทำไปคนก็ยิ่งดูน้อยลงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Dogman ซึ่งสามารถทำรายได้ได้ทั่วโลกรวมได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านดอลลาร์ล้านเหรียญซึ่งนี่เป็นหนังเด็กและถ้าฉายในสมัยก่อนน่าจะกวาดรายได้สองร้อยล้านได้ง่ายๆหรือจะเป็นเรื่อง Super Hero Pets ที่เคยฉายของ dc ไปเรื่องนี้ก็ทำรายได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็นี่ก็แสดงให้เห็นว่าแอนิเมชันอเมริกามันตกต่ำอย่างขึ้นแต่ว่าหนังเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าดาบพิฆาตอสูรในปีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องซูโทเปียภาคสองที่คนน่าจะแห่กันเข้าไปดูเยอะแต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าเพราะว่ามันเราลองคิดภาพดูดิหนังใน top ห้าของ Box Office ของอเมริกาในแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงสุดอาจจะมีแค่เรื่องซูโทเปียเรื่องเดียวที่ครองอันดับหนึ่งและดาบพิฆาตอสูรที่ครองอันดับสองลองคิดภาพถ้าไม่มีซูโทเปียภาคสองในปีนี้หนังของดาบพิฆาตอสูรภาคนี้ก็จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกาซึ่งบอกเลยว่ามันไม่มีแอนิเมชันต่างประเทศเรื่องไหนเคยทำได้
Nice.
แล้วหลายคนก็บอกว่าแล้วสาเหตุอื่นที่ทำไมแอนิเมชันของอเมริกามันถึงอาจจะตกต่ำในอนาคต มันมีสาเหตุอะไรพิเศษหรือเปล่า ก็สาเหตุหลักๆก็คือ ผมไม่อยากใช้คำพูดมากนี้เท่าไหร่ แต่ผมก็พอใช้ได้ก็คือคนเริ่มเบื่อกระแสที่มัน woke เกินไป ซึ่งบางส่วนผมก็ไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าเอาจริงเราบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากคือเราไปดูการ์ตูนอะเราก็ไม่ได้อยากให้มัน represent หรือมันแสดงออกมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นแอนิเมชันในปีนี้เรื่องเรื่องเอเลโอคุณรู้ไหมว่าพระเอกของเอเลโอที่เป็นเด็กนั้นอ่ะ ตอนแรกอ่ะผู้กำกับหรือทาง Disney DreamWorks เขาบอกว่าตัวละครเนี้ยมันจะเป็นเกย์
Gay!
ใช่ครับ มันจะเป็นเกย์ซึ่งผมบอกว่าดีแล้วที่เขาไม่ได้ใส่ในหนัง เพราะมันไม่ make sense มากกับการที่จะให้โอริโอเป็นเกย์ในเรื่องทางทางที่บทในเรื่อง มันก็ไม่ได้แสดงออกเลยว่าโอริโอนั้นมันเป็นเกย์คือเป็นเกย์ในเด็กอ่ะมันไม่ผิดหรอกแต่สิ่งที่มันอันนั้นคือในเรื่องเรื่องมันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศทุกรอบบางครั้งเราก็แค่อยากเห็นเด็กเป็นเด็กมันก็แค่นี้แหละและช่วงหลังเราก็เริ่มจะเห็นได้ว่าดิสนีย์ก็พยายามที่จะทำลาย reputation หรือทำลายภาพพจน์ของตัวเองในเรื่องนี้ เช่นช่วงหลังๆเราก็จะเห็นได้ว่า live action ของดิสนีย์ก็คือ The Little Mermaid หรือ Snow White ก็คือเขาได้ทำภาพออกมาฉีกจากปกมาก แต่นี่มันฉีกความฝันของวัยเด็ก และทำให้เด็กหลายคนเริ่มผิดหวังกับดิสนีย์เลยหันหลังหนีจากดิสนีย์ ถ้ามันหนีแค่อเมริกา มันก็มันก็เสียหายหนักมากแล้ว แต่นี่มันคือทั่วโลกมันก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าแอนิเมชันของอเมริกานั้นต้องปรับตัว ไม่นั้นคนก็จะเริ่มหันหน้าหนีมากขึ้น แต่กลับกันแอนิเมชันของญี่ปุ่นที่คนยังชอบดูหรือคนอาจจะมีแนวโน้มมาก ก็คือแอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นสนใจแค่จะส่งต่อเนื้อเรื่องก็คือเวลาเราไปดูเรื่องแอนิเมชันเรื่องไหนเราก็คาดหวังว่ามันจะสื่อสารอารมณ์แห่งนั้น ไม่มีอะไรมาแสดงเพิ่มเติมไม่มีไม่มีการยัดเยียดเราไม่มีการเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนสีไม่มีการอะไรทั้งนั้น ก็คือมันตรงตามต้นฉบับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเคยอ่านมังงะเลยมาหรือใครไม่เคยอ่านเมื่อไปดูเราก็จะพอใจกันหมด เพราะว่าอนิเมะแอนิเมชันมันต้องการสื่อตรงตามมังงะ มันตรงตามต้นฉบับสุดๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าไม่มีใครผิดหวังแน่นอน ก็เรียกได้ว่าถ้าถ้าถามว่าในอนาคตแอนิเมชันของญี่ปุ่นนั้นมีสิทธิ์ที่จะแซงหน้าแอนิเมชันของอเมริกาในด้านการตลาดไหมคำตอบก็คือมีสิทธิ์แน่นอนครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มในแต่ละทั่วโลกของยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกาทั้งฝั่งไทยฝั่งเอเชีย ทุกรอบมันมีแนวโน้มที่คนดูอนิเมะมากขึ้น และเรื่องราวของอนิเมะมันก็เริ่มเอามาแพร่ขยายมากขึ้นไม่ว่าเป็นช่องทาง Netflix Prime ทั้งหมดเริ่มมีอนิเมะ original มากขึ้น นี่ก็เป็นสัญญาณว่ามันคนนั้นอ่ะมันเริ่มดูอนิเมะมากขึ้น และอนิเมะยังมีภาคภาษาของตัวเองมากขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจหรอกถ้าในอนาคตอนิเมะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ box office ในหลายที่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรปไทยถ้าแอนิเมชันของญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นที่หนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าคำนี้ต้องใช้คำว่าแอนิเมชันของอเมริกานั้นทำตัวเองจริงๆ แล้วไหนจะเป็นเรื่องสตรีมมิ่งอีกที่พอที่เราต้องบอกว่าสตรีมมิ่งสมัยนี้มันสามารถทำลายตลาดของอเมริกามากขึ้นอีกด้วย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่อเมริกาไม่ที่อเมริกาโง่ ผมใช้คำว่าโง่ได้เลย แต่อนิเมะญี่ปุ่นไม่โง่ก็คืออเมริกาเดี๋ยวนี้บางเรื่องมันเอาส่งเข้าลงสตรีมมิ่งได้เลย และนั่นก็เป็นข้อเสียอย่างมาก เพราะมันทำให้คนไม่อยากไปรอดูไม่อยากไปดูในโรงคิดภาพดูดิ ถ้าคุณบอกว่าหนังเรื่องนี้มันจะลงสตรีมมิ่งเลย คนก็ส่วนมากก็จะตั้งใจรอสตรีมมิ่งมากกว่า หรือว่าถ้าบอกว่าหนังเรื่องนี้มันจะเข้าฉายได้ประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สี่สิบห้า วัน และมันจะส่งตรงลงรอสตรีมมิ่ง คนก็อาจจะตัดสินใจว่าเรื่องนี้รอดูสตรีมมิ่งดีกว่าไหม ถ้ามันไม่สนุกอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรเพิ่ม แต่มันต่างกับแอนิเมชันของญี่ปุ่นที่เราต้องรอดูในโรงเท่านั้น และกว่าที่มันจะออกโรงกว่าที่มันจะเข้าฉายในแพลตสตรีมมิ่งต่างๆ ก็ใช้เวลาเป็นปี มันทำให้คนถ้าแบบว่าต้องห้ามพลาดที่ไปดูในโรง แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทางดิสนีย์ทาง DreamWorks ทางอะไรพวกนี้ถึงตั้งใจที่จะส่งหนังลงสตรีมมิ่งลงโรงเร็วขนาดนั้น หรือส่งลงสตรีมมิ่งเลย ซึ่งดิสนีย์ก็เคยทำพลาดกับเรื่อง Turning Red ที่ผมไม่เข้าใจว่าจะส่งลงสตรีมมิ่งทำไม แล้วก็ทาง Sony ก็เคยทำพลาดกับเรื่องส่ง K-pop Demon Hunter ลง Netflix ทันที ซึ่งบอกเลยว่าพลาดเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ยังเจ็บไม่จำ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปผมก็มั่นใจเลยว่าต่อไปแอนิเมชันของญี่ปุ่นมันจะแซงหน้าแอนิเมชันของอเมริกาอย่างทันที